สวัสดีครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะ เรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์นะฮะใช้ดีบอกต่อได้ตังค์นะครับอย่างเคสตัวอย่างนี่นะฮะ ก็มาดูกันนะครับตะกี้ผมเพิ่งส่ง message ไปนะฮะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็ อันนี้ไม่มีอะไรมากครับคือคนคนนี้แค่ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับแล้ว ก็มีการแนะนำต่อตัวผมเป็นคนแนะนำต่อนะฮะแล้วเราก็แนะนำคนไปเรื่อยๆแล้วก็คนของผมก็แนะนำต่อกันไปในขณะที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์เห็นไหมครับ แค่เดือนหนึ่งประมาณ ลังหนึ่งก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะฮะแต่ตอนนี้มีเงินรออยู่ที่ธนาคารเนี่ยประมาณเขาเรียกว่าประมาณ ล้านกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าล้านกว่าเพราะอะไร แน่นอนนะครับเราจะเห็นได้ว่า บริษัทอาเซียเนี่ยจ่ายเงินง่ายๆนะครับก็คือว่าเราแนะนำ1คนก็ ตัวเราแนะนำ2คนเท่านั้นนะครับ2คนซ้ายคนขวาคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ทีนี้บริษัทก็จะจ่ายตามคะแนนข้างที่มีน้อยนะฮะข้างมากเนี่ยนะครับก็คือว่าแน่นอนก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะแน่นอนนะข้างมากเกิดจากใครครับเกิดจากคนที่แนะนำคนเข้าไปต่อนะฮะก็คือแผนนี้เขาเรียกแผน binary นะฮะก็แผนเนี่ยคือของเรามีทั้งหมด8ทางนี่คือเงินไหลเข้าโดยไม่รู้ตัวนะแค่ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนคนนี้จะได้เงินเท่าไหร่นะครับง่ายๆนะเราจะเห็นได้ว่า 370,000 นะ total นะฮะ 373,359 เรามาดูนะว่าคนนี้มีเงินฝากธนาคารอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็ 10% ของ 370,000 ก็เป็น 37,335.9 ครับเห็นไหมฮะ แล้วก็1เหรียญเนี่ยนะครับ1เหรียญเนี่ยเรามาเอาคูณมาด้วย 34.5 นะฮะคนนี้จะมีเงิน ฝากธนาคารเนี่ยที่เราฝากไว้ในธนาคารของบริษัทอาเซียนอยู่ที่ประมาณ 1,288,000 แล้วก็ 88 บาทจุด55 สตางค์นะฮะก็คือเห็นไหมครับ นี่คือธุรกิจที่เรียกว่าเงินไหลจริงๆนะครับผมดูแล้วตื่นเต้นมากๆเลยนะครับแต่วันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยตื่นเต้นนะฮะว่าเพราะยังไม่รู้เหมือนกับผมนะฮะว่านวัตกรรมตัวนี้คืออะไรแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงนะคนคนนี้แค่ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดูอ่อนเยาว์แค่เนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ คือขั้นต่ำเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 3,700 นะฮะวันนี้เราดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นซื้อวิตามินซื้ออาหารเสริมซื้ออะไรต่างๆผมว่าวันนี้หลายๆคนเนี่ย อาจจะมีการดูแลสุขภาพตัวเองนะฮะก็คือไปซื้อตาม TikTok ซื้ออะไรต่างๆแล้วเรากินคือทุกอย่างรวมกันเนี่ยผมว่าเกิน 3,700 แน่นอนนะรวมถึงเครื่องสำอางด้วยนะครับ กับวันนี้แค่ย้ายที่นะฮะเราก็มาซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ลองใช้ได้1เดือนใช้แล้วไม่พอใจเราคืนเงินให้ 100% นะครับ เห็นไหมฮะบางทีอาจจะเป็นเหมือนคนคนนี้นะครับที่เรียกว่ามีเงินฝากธนาคารอยู่ที่ประมาณ 1,288,000 แล้วก็ 88 บาทจุด เขาเรียกว่า 55 สตางค์นะครับโอเคครับขอบคุณครับใครสนใจธุรกิจดีๆอย่างนี้นะฮะแค่ใช้ผลิตภัณฑ์ใช้ดีบอกต่อได้ตังค์นะติดต่อกลับมาเลยนะครับอย่ารอช้านะครับเพราะว่าเขาบอกโอกาสก็เหมือนไอติมถ้าไม่ชิมก็ละลายนะครับเห็นไหมฮะ